น้ำท่วมเชียงใหม่อีจันตั้งศูนย์ซับทุกเฟสสองส่งของตั้งต้นชีวิตใหม่ให้คนเชียงใหม่
ตั้งลงเหมือนเดิมเตรียมที่จะไปช่วยซับทุกน้ำท่วมให้กับพี่น้อง
เกิดอีกโครงการใหญ่เฟสสามร่วมกับคุณตัน เซฟแม่สาย แม่สายไม่สาย เงินสิบล้านส่งของตั้งต้น ให้คนแม่สาย สานฝันน้องๆ นักฟุตบอลรุ่นเยาว์ ฝึกซ้อมสโมสรไทยลีก มอบของบริจาคให้ชาวเขาทุ่งใหญ่นเรศวร มอบทุนบูรณะวัดโปรดเกศเชษฐาราม หลังพระปรางวัดอรุณ ช่วยสร้างบ้านครูจ๋า บริจาคทุนวัดโมลีโลกยาราม โครงการซ่อมบ้านผู้พิการยากไร้ปทุมธานี มอบห้องน้ำให้ชาวมันนิ หลังป่าช้าขุดกระดูกศพไร้ญาติหาดใหญ่ มอบชุดชั้นใน ผ้าอนามัย ให้เรือนจำกลางธัญบุรี และสถานกักขังกลางจังหวัดปทุมธานี มอบแพมเพิร์สให้ผู้ยากไร้ จังหวัดปทุมธานี